เป็นหยังขึ้นไปสั้นอ่ะฮะอายเฮ็ดได้หยังนี่
ข่อยแค่อยากให้มันใหญ่แต่ตอนนี้
โอ้โห นี่ละต่อใหญ่ของกู
ได้หยังมาเราอิน
ก็หางต่อไงหางต่อใหญ่ของค่อยเนี่ย เพราะว่าหางต่อไอ้ตัวเก่าเนี่ยหางน้อยๆนะ เดี๋ยวค่อยจะบอกเด้อ ถ้ามีคนมายืมหางต่อค่อยเด้อจะบอกเขาเลยว่าอย่าเอาไปใส่ให้มาเฮ็ดอยู่นี่บ่แม่นยืมไปแล้วบ่เอามาคืนจังซี่โว้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
อุ้ยมันสิยากหยังมันก็บ่ของให้เขายืมก็แค่นั้น
โอ้เจ้าได้คือได้สำนั่นติโอ้ ฝากนะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
มันสิตอดกูบ่วะ เว้ย เว้ย ตะย่าน
โอ้ยเปล่ามาเนี่ยอยากกินแล้วโดนให้เว้ย
พ่อนี่มึงเฮ็ดก็บ่เฮ็ด
เอา
เร่งกูอยู่ได้
ให้ พี่เก็บ
อีแม่ไปใส่นี่
จากแล้วขาบ่ได้ติดกันเนาะ โอ้ย
ทีดีบ่นี่
ห่วยมาหายแท้
กูถามซื่อๆ
เรานี่
เอาสแต็กเข้าไปนี่
เฮ้ยลินลุกเลยลุกเลย
อ๋อ อีหยัง
อย่าเข้าไปใกล้ได้หางต่อเนี่ยฮะโบราณเขาถือได้เลยจะไปนั่งใกล้ได้เลย
ถือหยังอ่ะ
คือจิซี่คือเขาบอกว่าถ้าแม่นเฮาเนี่ยเอาร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งของเฮาเนี่ยไปทับหางต่อเนี่ยมันสิใหญ่ขึ้นเด้
นั่นสิ
เอาอีหลีเลยอ่ะเนี่ยถ้าแม่นให้เป็นดากเด้อใหญ่เลยล่ะบาดเพราะปาดกระด้งเลย
มานาปันปันนั่นเลยตี
อาถรรพ์ปันนั่นเลยตี
เออ
ใส่ อยู่บ่อนนอนก็บ่มี โอ้โหไปใส่แต่เศร้านี่ หาแนวอยากแนวกินบ่หุงข้าวหุงปลาเลย ใส่เนาะ เรียน
อหย่างนอเอาจังใดกับมันดีนอ มันอีหลีอยู่บ่ เอาจังสี่เลยกัน มันต้องของค้างแท้ๆ
อี
ขังแท้ๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเก็บ
ไอ้อินก็บอกอยู่ว่ามันเป็นอาถรรพ์นั่น
เอ้า ก็ข่อยอยากหูเนาะว่ามันอีหลีบ่
สมองมึงนี่งอมง่ายอีหลี ไปไปเฝ้าไปซอยกูหนึ่งเข่าหนึ่งปลากินนู่น
โอ๊ย
มา
อยากลองบ้างอีกจักเทียนะฮะมันอาถรรพ์อีหลีอยากลองบ้างอีกจักเทียนะฮะมันอาถรรพ์อีหลี
ห่อนี่หาเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้า
ไป
มามามา
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง
เออแม่เท่า เห็นหางต่อค่อยบ่นี่หางใหญ่ไหม
หางต่ออย่างเมื่อกี้กูบ่ได้มาของข้อไว้ได้แหละสิได้เห็น
ผมบ่ได้ว่าของขอ ตอนนี้มันไม่เห็นนี่ไหม
เอาไปไว้ใส่ล่ะ
เจ้าหูแล้วสิถามเจ้าอย่างนี้
ยังก็ถามแต่กูล่ะ
เสียงดังนี่ยังกันนี่
อ๋อคือหางต่อใหญ่ของอ้ายไหมตอนนี้เจ้ามันเหี้ยไปใส่เดนี่
มันสิเสียไปใส่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนั้นมันเสียงไอ้อายเท่านั้นน่ะ
อาย
โอ้ยอายไปไหนไปเบิ่งดู
เฮ้ยไปเบิ่ง
ไปมันเป็นยังไปสิล่ะ อาย
ซอยข่อยแน่อีแม่ ซอยข่อยแน่อีแม่ มันต้องบอกวะ
อาย อายเป็นยังบ่น่ะ อาย
ยังว่าเป็นยัง
เป็นยังล่ะอายเป็นยังขึ้นไปสั้นล่ะฮะอายเฮ็ดได้ยังนี่
ข่อยแค่อยากให้มันใหญ่แต่ตอนนี้ มันใหญ่แล้วข่อยแค่อยากให้มันใหญ่แต่ตอนนี้ มันใหญ่แล้ว
แล้วมันใหญ่จังไดล่ะ
ต่อ
เออเนี่ยเห็นบ่ ค่อยบอกแล้วว่ามันเป็นอาถรรพ์อีหลีนี่ฮัน เห็นบ่เบิ่งเบิ่ง
บวมจึงคืงเลย
ใหญ่พอปานหน้าอ้ายเลยวะโอ้โห
จะมาบอกเลยเนี่ย
โอ้ยเกือบไปแล้วกู ใครอยู่มึงเอาไปใส่ก่อน สั่น กูก็สิบวมอึงลึงขนาดเลย สั่น กูก็สิบวมอึงลึงขนาดเลย
โอ้โห ขนาดตอดไอ้อายเนาะ มันยังใหญ่สำหน้าอ้ายเลยเนี่ยใช่ไหมตอดเจ้าเหรอ อยู่แล้วใหญ่สำหั่งตัวเลยแหละ
กูก็อยากใหญ่ไว้เนาะ
อีแม่
อยากใหญ่อะอยากใหญ่